โอเคครับขอบคุณ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ
เป็นไง
ฮะ
<laughs>
ตื่นเต้นนะมีคนมาสัมภาษณ์เรื่องแบบนี้
ลงช่องใหญ่บ่
ฟังไง
ติดตามได้แม่
คนมาขอคิวตั้งแต่3 มื้อที่แล้ว
เห็นว่าสิสัมภาษณ์ตั้งแต่มื้ออยู่อัน อิหยังนี่ล่ะเนาะมื้อที่ว่าฝนตกแห้งๆอะล่ะเนาะมั้งเนาะ
ถ้าอยากรู้ว่าสัมภาษณ์จังไดก็ต้องไปเบิ่งช่องใหญ่นะครับแม่ๆก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้ออยู่โดนเทื่อได้ออกช่องใหญ่
อ่า เหี้ย เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ป้า มาเลาะกัน <laughs> ไอ้พบแล้วก็ขี่รถวนไปวนมาอยู่
แล้วเป็นอิหยัง
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วปะเนาะ ร้านค้าเขากำลังตั้ง ยังว่าแล้วอยู่หำ ยังไม่เสร็จเลย แต่ข้างหน้าน่ะคือร้านอีหยัง
นะ ซาเผาหรือเปล่า
มาดูคือกัน
ไม่เป็นเจ้า
เออหิวข้าวเนาะ แม่นรถอาจูป่ะน่ะ
ทำไมอ่ะ
รถพี่อะ
จ้ะ รถไก่ นี่นะ
อ๋อ หน้าเตี้ยพอๆกันน้องรถเขาเลย พี่น้องพื้นที่ กว้างไกลเวทีก็กำลังตั้งอยู่
ถ้าบ่ต่ำกับบ่งามแน่นอน
ห้องน้ำก็มีอยู่โซนนู่นพี่น้องประมาณ6ห้อง6หรือ8ห้องนี่แหละ พากันไปหาเลาะกินข้าวตัวบัดนี้หิวข้าว เบิดมื้อเนาะบ่ได้กิน ตั้งแต่เราเลิกงานเท่าไหร่ตีหนึ่ง ตั้งแต่ตีหนึ่ง เลิกงานก็พากันยิงมาหาห้องนี่ก็พากันนอนเลยเมื่อยแรง มาฮอดนี่6 โมงเช้าออกแต่พู้นมาตั้งแต่ตีหนึ่ง ไปหลงทางไปนั่นไปนี่นำแหน่ ก็เลยล่าช้าแหน่จักหน่อยเมื่อคืนนี้ ร้านกับข้าวแล้วมั้ง
นี่โทรศัพท์ ตี 3
มื้อนี้บ่ โอ้ย ตี 3เล่นจากนี้จบตี 3ก็สิได้พากันเดินทางไปชลบุรีต่อ แต่ว่ายังบ่ได้จับทางเบิ่งว่าการเดินทางนี่จะอีกจักชั่วโมง ก็น่าจะประมาณชั่วโมงอยู่มั้ง
มันหลับ
ร้านข้าวอีกแล้ว อ๋อ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นร้าน น้ำปั่นอาหารตามสั่ง
ไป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 
ข้าวขาหมู
ไปไหนมาไปดูหมอลำมาเหรอ ไปดูหมอลำมาเหรอ
ไปดูการละเล่น
อ๋อ
หัวตะมาฮอดบ่
ไปไหนครับพี่มา
เนี่ยครับ มีถั่วฝักยาวป่ะจ๊ะ ถั่วฝักยาว มีบ่ มีถั่วฝักยาวป่ะพ่อ ถั่วฝักยาว
เออมีอยู่
เอากะเพราไก่ใส่ถั่ว
ถั่วโอ้เอาถั่วฝักยาวมา
แม่น
เอามาหนึ่งเอามาสองสอง
บักลาเอายัง
ก๋วยเตี๋ยว มาม่า
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาม่า
ก๋วยเตี๋ยว
เอาทะเลพิเศษไข่ดาวครับ ทะเลด้วยนะครับ
พ่อ แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่า แมน
ขยับรถได้ไหนค่ะคันไหนคะ เอาทำไมได้ไปรถส่วนตัวไม่ไปนั่งรถบัส ศิลปินแล้วเหรอ ตี 3นะครับ วันนี้ตี 3งานเริ่ม วันนี้งานเริ่มกี่โมง ทุ่มหนึ่ง
เริ่มหรือเลิก
ทุ่มหนึ่งถึงตี 3
2 ทุ่มกว่าแล้ว
2 ทุ่มกว่าเอาเวทีแล้วเราได้หลักเริ่มแล้วแล้ว
เอาแล้วทาง เพราะได้ จอเสร็จไป
จอก็ขึ้นแล้วได้พี่เป่ามื้อนี้ก็ขึ้นไปไววะ
จอแล้ว แค่ผัดร้อนแล้ว จอแล้ว แต่ว่าเวทีแล้ว
10
ลำเรือต่อสองสาย
10 ฉากไปเลย
เรียกว่า กะเพราไก่ใส่ถั่ว ใครอยู่พี่น้องร้านเขาร้านหยังยังตั้งบ่แล้วแต่ว่ามีร้านข้าวข้างทางเข้าหน้างาน
คนคลิปเบิ่งหันคนเบิ่งคลิป20,000
คลิปหยัง
คลิปเดียว
อ๋อ คลิปเต้นแต่ว่าคลิปเด็กหน่อยเนอะผู้ใดเห็นหน้าเขาก็เซลก่อนได้ว่าอันคลิปที่ลงเด็กหน่อยเต้นแล้วผู้ใด
พี่ๆและแซว
แก้ว แก้ว
หน้างาน
เป็นกะเพราไก่นั่นแหละพ่อ เอาซันไปนอนจากสักคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สักคลิปหน้าพอกันไหมจ้า